มาอีกแล้วจ้า เจอทุกคนเดินลุยเข้าไปในป่าหลงป่าอยู่ตั้งนานทุกคน มาเจอกันอยู่ริมถนน <laughs> เดินเข้าไปในป่าเพื่อ
ก็ไม่เข้าใจ
<laughs> เมื่อกี้เดินผ่านแล้วก็เดินกลับมา เห็นเห็ดเหลืองเฉยเลยค่ะทุกคน ได้เห็ดตับเต่าด้วยแต่ว่ามันเก็บยากก็เลย ไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ นี่ปิดไว้เดี๋ยวหาก่อน อุ้ยนี่ดู ดูนี่ ปิดไว้ อุ้ยยังเล็กอยู่เลย อุ้ย พอได้อยู่จ้ะ ได้ไหมเนาะนี่ เห็ดตับเต่าทุกคนเนี่ย ว้ายไม่ได้เลยแก แกเดี๋ยวมาดูดอกนี้ นี่ ได้บอกดูสิทุกคน เนี่ย แกหมดเลยมาไม่ทัน ทำไมแก่เร็วจังจ๊ะ โอ้ยเห็ดทุกคนเห็ดผึ้งขาลาย โอ้ยดูดูดูสวยจ้า เอาวันนี้ฝนตกแน่ๆเลยเพราะว่า เขาเรียกอะไรนะ มดวิ่งเต็มเลยเนี่ย <laughs> เขาเรียกอะไรนะมดมันวิ่งแสดงว่าฝนจะตกไหมคะทุกคน นี่อยู่ขอบทางเลยค่ะทุกคน จับโยนไว้ก่อน นี่ค่ะ สวย นี่ดูมด มดเรียงเป็นแถวเลยค่ะ ได้เห็ดผึ้งไหม โอ้วันนี้พาคาราวานมาเต็มป่าเลยทุกคนนู่นดู เต็มเลยค่ะ เห็ดแห้งทุกคน นี่คือเห็ดกำลังเพิ่งออก มาพี่เอามาใส่ให้วันนี้พาพี่เขามาเก็บเอาไปตาก ตากฝากเมืองไทยเนาะอ่ะ วอสกูด เห็ดหนังไก่ทุกคน นี่คือเห็ดหนังไก่ โอ้ใหญ่มากดู เห็ดนี่เห็ดหนังไก่ลองไป ดูใช่ โอ้ใหญ่มากดู
ถ้าพี่ไม่มีโทรศัพท์ถ้าเกิดพี่หลงทางหลงอะไรจะไปยังไง
เอา ไม่หลงหรอก เอาถุงมาสวยมาก โอ้โหทุกคน เรามาเยอะเราจะแบ่งเห็ดกันทุกคนสวยเนาะ
โอ้ยสวยมากสวยมาก
สวยมาก
ดู
ดอกสวยทุกคน โอ้โห น้องเก็บเลยตอนนี้เก็บสิ
เก็บไม่เป็น
เอาเก็บไม่เป็น
จับดึงขึ้นนะลูก
นี่มันแห้งเนาะเสียดายจังมาไม่ทันเอาไว้นี่นะทุกคนเนาะ
โอเค
แห้งแห้ง
ขอบคุณค่ะ
พอได้อยู่ค่ะทุกคนเอาเก็บพี่ เก็บเลยนั่นนะ ทางนู้นให้เขาเก็บโอ้โหสวยนะนั่นนะ ดู สวยเนาะดูดอกเขาสวยเนาะ
นี่ดอกกำลังโต๊ะเหมาะเลยเนี่ย
นี่ ดอกสวย
เนี่ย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 
สวยจัง
โอ้ย ขอบ ขอบคุณ
ขอบคุณที่นำมาเหนือใช่ไหม
ขอบคุณที่นำมาเหนอ
อันเล็กๆจะเอาไปบ่
เอาหน่อยๆอันไหนพอได้เอาก็เอา
โอ้ เอาดอกเดียวเนี่ยเอาดอกเนี่ย พาเขามาเก็บ
เอาทำไม
เอา พาพี่เขามาเก็บเอาไปตากฝาก ที่บ้านทุกคน
จะเอาไปไอเขาเรียกอะไรนะ
เอาไปตาก
จะเอาไปจะเอาไปแกงงานแต่ง
<laughs> แข่งงานแต่งทุกคนอ่ะฟังนะ ฟังนะถามว่าเขาจะเขากินไหมเขาไม่กินนะทุกคนนะ
เลยนะ
เขาไม่กินเขาแพ้เขาแพ้เห็ดคนนี้ค่ะทุกคน เขาแพ้อันนี้อันนี้เขาเขาไม่น่าเห็นโอ้ตรงนั้นด้วยเหรอ มันแอบอยู่บ่ โอ้มันแอบอยู่เนาะ แอบอยู่
ไปเอาถุงมือมาลูก
ไม่ต้องใช้หรอกสัมผัสมือสวย ทำไมมันเละอ่ะอ๋อเขาเหยียบใช่ไหมเมื่อกี้
น้องแป้งหัวเข่าชน โอ้ยอย่างใหญ่เลย
สวยเนาะ โอ้โหสดชื่นมาก สดชื่นเนาะอู้เน้นเลยนี่
อืม โอ้ย
นี่ดูนี่ นี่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 ดูนี่ดูนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูตรงนี้
โอ
สวยเนาะ
้
อันนี้พี่ยังไม่ค่อยเคยเจอแบบนี้เนาะใช่ไหม
พี่ยังไม่เคยเจอป่าอย่างนี้หรอก
บอกอีเจ๊พามาเก็บหน่อย อันนี้มันมันแห้งอ่ะทุกคนดู
เอาดอกเดียวเอาดอกนี้
เอานี่เอานี่ โหอันนี้สวยเนาะ
อืมเนี่ยโอเค
สามดอกไปเลย จัดสามดอก
นี่อย่าให้มันเหงาสงสารมัน
เอาดอกนั้นด้วยนะนู่นๆมันแห้งอยู่แล้วเอาไปตากต่อ
นี่เหรอ
มียากันยุงนะฉีดไหม
ฉีด
อยู่อีกที่หนึ่ง
นี่อันนี้นี่
เอาไปด้วยเหรอเอาเอากลางโอ้โห
เอาอันกลาง
ได้ดอกเดียวทุกคนอุ้ย มีอีกไหม โอ้โหปิดไว้ค่ะ เจอทุกคนเดินลุยเข้าไปในป่าหลงป่าอยู่ตั้งนานทุกคน มาเจอกันอยู่ ริมถนน <laughs> เดินเข้าไปในป่าเพื่อ
ก็ไม่เข้าใจ
โอ้ยนู่นทางนู้นเขาก็เก็บค่ะนู่นอยู่ใต้ ทางนู้นนู่น
ทรมานมากเลย
มันเก็บยากใช่ไหม
ใช่
อ่ะสู้ๆจ้ะสู้ๆ
เดี๋ยวใส่เสื้อก่อน
ใส่เสื้อก่อน ให้คนตัวเล็กเข้าไปใต้ป่าทุกคน ใต้ต้นสนต้นสนมันเล็กนิดเดียว อุ้ยดอกสวยเนาะ อืม เออเขาดูเป็นนะตัว เขาดูเป็นแล้วว่าเป็นเห็ดมันปูใช่ไหมมันแตกต่างกันใช่ไหมน้องน้อง
เห็นเหลือง
ใช่ไหมมันแตกต่างเพราะว่าดอกมันหนาไง พาหลานสาวมา ดูเห็ดค่ะทุกคน เพื่อเป็นความรู้เนาะ แต่ว่าไปนะเด็กสวีเดนไม่ค่อยรู้จักเห็ดแบบนี้นะคะทุกคน เด็กรุ่นใหม่ไม่รู้จักเลยค่ะ แล้วก็เห็ดอะไรนะ ได้ไหมน้อง
เรือกำลังจะ
ใส่เสื้อกำลังคลืบคลานเข้าไป <laughs> นี่
ผจญภัยเข้าไปนะคะ
ใช่ไหม <laughs> ผจญภัยเข้าไปนะคะท่านผู้ชมก็บอกเอาเห็นมือนางไหมคะนุ่น อยู่ในนั้น <laughs>
ตอนนี้ขอบคุณ
ใช่ไหมสวยเปล่าสวยไหม
ก็ไม่รู้
ใส่ถุงมาม่าน่ะ โอเคจ้ะ อืมเก็บเก็บพี่เก็บ อ่ะเดี๋ยวแหวกให้เอา โอ้ยโอ้ยมันทิ่มไม่มีถุงมืออ่ะเอาทิ่มโอ้ย สวยเนาะนี่นะ
อียา
โอ้โหใหญ่เนาะ ดอกเดียวก็เฟี้ยวได้นะ
เดี๋ยวกินอิ่มหมดบานแต่ใส่น้ำหลายๆพี่น้อง
โอ้โหนี่ไงพี่ นี่มันอยู่ขอบขอบทาง เลย นี่ เน้นเน้นอย่างนี้โอ้ยเน้นนี่เอา ใส่ถุงไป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 เดี๋ยวเปิดตรงนี้หน่อยหนึ่ง
เฮ้ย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 
ตรงไหนอีกโอ้โห ทุกท่านเอามา เอา เก็บเลยพี่เอาเดี๋ยวใส่อันนี้ให้เปิด
จับนะ
จ้าโอ้ยพี่เหยียบพี่เหยียบมันอะ พี่เหยียบเห็ดพี่
อุ๊ย ขอโทษ
<laughs>
นี่ก็มันใช่ไหม
ใช่ใช่ มันซีดนิดหนึ่งเนาะ
อืม
ช้อนใต้ดอกงามๆ โอ้โห ไม่ไม่มีถุงมือใช่ไหมมันบาดใช่ไหม
อืม
มันเป็นไอ้นั่นอะสนใช่ไหม
ย่านะอืม โอ้ย ขอบคุณพระเจ้า
<laughs> ขอบคุณเห็ดสิ
อืม
<laughs> ขอบคุณเห็ด
ขอบคุณค่ะคุณเห็ดค่ะ
หาโอกาสมาเดินด้วยกันยากมากเลยทุกคน
วันนี้โดนด่าอีกถึงได้มาไหม
<laughs> นัดกันแล้วนัดกันแล้วจะผิดนัดใช่ไหมไม่ให้ผิดนัดพี่แล้วปิดมันด้วยนะ
อืม อุ้ย ขานี่สวยมาก
ปิดเชื้อหน่อยปิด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 เชื้อปิดเชื้อ
เดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อน
ปิดไว้ปิดไว้เดี๋ยวแห้งโอ้นานเหยียบ <laughs> เอาเหยียบเหยียบละ
อันนี้มันแก่แล้ว
เก็บไปเลยจ้ะ
ดูตรงนี้ดูตรงนี้
โอ้โห ขา โอ้สวยมาก แข็งแรงมากจ้ะ
Prisen da deretter.
โอ้โห ค่ะ ดอกน้อยๆ ดอกน้อยๆ ก็ไม่เอาไปนะจ๊ะ ก็พอได้อยู่ค่ะทุกคน ไม่ได้แบบมากมายเนาะ พอได้กินอยู่ แต่ว่าคงไม่เหลือให้ตาก คงกินหมดเลยค่ะวันนี้ ได้พอประมาณ เห็ดดำค่ะทุกคน เห็ดดำเริ่มออกแล้วค่ะ เนี่ยถ้าฝนตกติดต่อกันอย่างนี้เนาะ เห็ดดำขึ้นเร็วมากทุกคน เนี่ยเนาะ เนี่ยยังไม่เก็บนะคะทุกคน <laughs> ยังเล็กอยู่อีกสองสามวันมาเก็บค่ะ โอ้ยดูค่ะทุกคน บลูเบอรี่ บลูเบอรี่ป่า เจ๊มาเดินเก็บเห็ดชนิดมาเจอป่าบลูเบอรี่ แต่ว่าเห็ดไม่ค่อยมีค่ะ ป่านี้ ไม่ค่อยมี โอ้โห ดูเก็บสักอัน เดี๋ยวจะพาน้องสาวมาเก็บค่ะทุกคน เจอปลาป่าบลูเบอรี่แบบ ยังสวยอยู่เลยค่ะทุกคน ตอนแรกนึกว่าเขาวายแล้วเนาะ ดูดูอะ ดกมาก นี่ค่ะ วันนี้สงสัยเป้าหมายเจ๊ผิดพลาดทุกคน เนาะ ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยเนาะทุกคนเนาะ นี่ตั้งใจมาเก็บเห็ดให้ดูมากๆเลย <laughs> ถ้าเป้าหมายผิดพลาดเดี๋ยวทุกคนดู มันยังสวยอยู่เลยทุกคน ดู ดู พอ พอใบบลูเบอรี่มันเริ่มร่วงอ่ะ มันเห็นชัดมาก อืม ป่าเยอะมาก ป่าบลูเบอรี่ทั้งนั้นทุกคน อืม ปกติเราก็มี ป่าที่เราเก็บอยู่แล้วเนาะ แต่อันเนี้ย จะมาเจออีกเนาะ เยอะมาก เดี๋ยวพอใบมันจะร่วงแบบนี้นะ มันจะเห็นชัดมากนะคะทุกคน เสียดายจัง เดี๋ยวไป บอกเล่าเก้าสิบน้องสาว เนี่ย เพราะว่าไม่ได้เตรียมตัวจะมาเก็บบลูเบอรี่ เจ๊นึกว่ามันวายแล้วไง อูนึกคิดนึกไง แล้วอีกอย่างฝนตกบ่อยด้วย ทีนี้บลูเบอรี่มันฟื้นตัวทุกคน โอ้ งงใจดู ดูอะ สวยมาก ลูกโตๆเลย เป็นบลูบลูเอ่อเป็นบลูเบอรี่ป่า คนที่นี่เขาจะนิยมมากๆเลยนะคะทุกคน ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปสำรวจเห็ดกันต่อมีบ้างไหมเนาะเนาะทุกคนลุ้นช่วยหน่อยจ้า โอ้โห ใหญ่มาก โอ้โห กวางป่าทุกคน โอ้เยอะมากเลย สวย โอ้โห โอ้ jättemycket. Titta. Så springande. เยอะมากเลยทุกคน กวางป่า มีเขาทางนั้นตรงนี้ อู้ อืม สวย โอ้ยไปค่ะทุกคนวันนี้ เจอแต่เห็ดแบบดอกเล็กๆมากๆเลยเนาะ ก็เลยแบบโอ้โหดูอันนี้ก็แห้ง ไม่ได้ค่ะทุกคนเสียดายมากเลยค่ะ ไปค่ะทุกคน เอาไว้มา ดูเห็ดอีกทีหนึ่ง คอนโทรลนะคะทุกคน มันเพิ่งออกอ่ะมันเพิ่งออกอีกรอบหนึ่งอ่ะ คือเขาโดนฝนไงเขาก็เพิ่งแบบ ตะเกียกตะกายกันขึ้นมาอีกรอบหนึ่งดู ดูค่ะ โอ้ ก็พอได้เห็ดผึ้งหวานอยู่ค่ะทุกคนเนาะ เห็ดผึ้งขาลาย <laughs> ไปจ้า ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะทุกคนดูเห็ด ดูป่าโอ้โห สุดยอดไปเลยจ้ะ